โย่สวัสดีค่ะทุกคน
โย่โย่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ลัคกี้ทรีครับ
วันนี้เป็นคลิปที่เราชอบอีกแล้วจ้า
นั่งกินนั่งรีวิวครับชอบ
มันเป็นคลิปที่เราไปหาเลรสแปลกๆมาจากโลกอินเทอร์เน็ต
จริงๆมันก็คือมาจากซีรีส์ขนมแปลกที่เราชอบหามาให้ดูนั่นแหละ
ใช่แต่อันเนี้ยเลือกมาแต่แบบขนมเลที่ทุกคนชอบมันฝรั่งแผ่นเลย
ครับยี่ห้อเดียวเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่ไม่คิดว่าจะมีรสแปลกประหลาดขนาดนี้เราช็อปมาจากในเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆนะคะได้มา
ครับ ครับ
นี่
นี
เพียบเลย
่นะครับ
แต่ละอันจะรสชาติอะไรบ้างไปดูกัน
ไปเลย
พูดเลยหอมบึ้มๆทั้งนั้นเลยหรอก มาอันแรกให้ล็อกเลือก
ตามธรรมเนียมนะครับก็เอาอันที่มันรู้สึกว่าแปลกน้อยที่สุดก่อนละกันอันนี้รส garlic oyster
คืออะไรอ่ะ
รส garlic oyster ก็คือย่างกระเทียมนะครับ
ก็คือหอยนางรมย่างกระเทียมเป็นของพี่จีนนะคะคนไทยไม่มี
อันนี้อ่านว่าเลแล้วก็เป็นภาษาจีนด้วยใช่ไหมมา unpack นะครับ ASMR เช้ง ฉีกแรงไป <laughs> ขาดครึ่งเลย
ตูแหกเลย
ตูดแหกไม่เป็นไรให้ดูข้างใน
ให้ดูข้างใน นี่ข้างใน
ครับ
สิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเลของประเทศไหนก็ตามนะคะสิ่งที่เหมือนกันคืออากาศครึ่งหนึ่ง
อากาศเยอะ อากาศเยอะมากนะครับนี่เป็นแผ่นแบบว่าเป็นแผ่นเรียบนะโอ้ หลังจากเปิดถุงแล้วเนี่ยสิ่งที่มาก่อนเลยคืออะไรรู้ไหม
กลิ่นกระเทียม
กระเทียมหึงมาก
ประเด็นคือมันมาจากต่างประเทศนะคะมันก็เลยมีความแปลกหาชิ้นสมประกอบยากมาก
ครับ นี่ผสมประกอบอยู่ลองชิมนะครับ1 2 3
ไม่กลิ่นหอย
หอยอะไรพูดให้หมดด้วยกินหอยนางรม
กินหอยนางรมย่างกระเทียมอร่อย
อร่อยเนาะอร่อยก็ตามนั้นเลยอ่ะเป็นแบบกลิ่นหอยนางรมหอมๆแล้วก็มีกลิ่นกระเทียมเข้ากันมากอร่อย
เค็มๆแนวผัดกระเทียมทอดกระเทียมอ่ะ
ใช่สาวกกระเทียมหลายเนี่ยน่าจะชอบถือว่าโอเคเลยอันนี้เดี๋ยวเหมือนเดิมท้ายคลิปจะมาเลือกผู้ชนะนะครับว่ารสไหนเนี่ยมันแจ่มที่สุดสำหรับเราสองคนอ่ะอันต่อไปให้ล็อกเลิกนะ
ใช่
อันที่รู้สึกว่าแปลกรองลงมาก็คือชาชา
เขาคือรสเนื้อแกะย่าง เบ็ด
เป็นแบบแกะย่างจริงๆอ่ะเป็นแบบเสียบไม้อย่างนี้เลยอ่ะ
นี่ให้ดูมีรูปด้วย
จากภาพนี้น่ากินมากนะครับมีทั้งรูปไม้แล้วก็เป็นรูปแกะนะครับ
มีประเด็นนิดนึงเช้งไม่เคยกินเนื้อแกะเพราะฉะนั้นเช้งก็ไม่รู้ว่ามันรสชาติเป็นไง
เราเคยกินอยู่เนื้อแกะเนี่ยถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันจะเหนียวมากนะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ต้องกลัวว่าจะเหนียวนะครับเพราะมันเป็นมันฝรั่งทอดอ่ะแกะแบบ ASMR เหมือนเดิมนะครับหวังว่าครั้งนี้มันจะไม่ระเบิด ข้างในเนี่ย
ไหนไหนไหน
เหมือนกัน ก่อนอื่นเลย
อุ้ยกลิ่นแบบเหมือนเครื่องหมูสะเต๊ะอะ กลิ่นเหมือนเครื่องหมูสะเต๊ะบ้านเราเลย
คือกลิ่นเครื่องเทศแรงมากอ่ะเดี๋ยวหาชิ้นที่สมประกอบที่สุดเหมือนเดิมนะครับไม่มี
แตกหมดเลยเหรอ
สมประกอบสุดแล้วอันนี้
ไหนไหน hunting เอาอันกลมๆอยากได้กลมๆอ่ะก็ได้วะนี่
เป็นแผ่นเรียบหน้าตาเหมือนกันเลยทุกคนไม่ต่างกันเลยไม่ต่างกับเมื่อกี้เลยนะครับเป็นรสแกะย่างลองดู1
ใช่
2 3
ทำไมรสชาติมันเหมือนหมูสะเต๊ะเลยฉันไม่รู้ว่าแกะมันเป็นไง
ถ้าอธิบายเข้าใจง่ายๆคือรสชาติมีความคล้ายหมูสะเต๊ะมากแต่ว่ามันไม่หวานเท่าหมูสะเต๊ะเว้ย
มันเค็ม
มันเป็นหมูสะเต๊ะเวอร์ชั่นแบบเค็มกว่าแล้วก็กลิ่นเนื้อแกะเนี่ยถ้าใครเคยกินบ่อยๆจะรู้เลยว่ามันเป็นกลิ่นอย่างเงี้ยเลย
หรอ
อันนี้เป็นกลิ่นเครื่องเทศที่แบบหมักในเนื้อแกะประมาณนี้เลยถือว่าแบบเหมือนมากอ่ะ
มาดูอันที่แปลกขึ้นดีกว่า ติดใจเหรอจ๊ะจริงๆฉันก็ติดใจอีหอยเมื่อกี้นะ
ไม่เป็นไรเอาให้ครบทุกรสก่อนอันต่อไป
เป็นรสที่หลายๆคนน่าจะชอบกันนั่นก็คือ เกาลัด
นี่
แกมันมีเลรสเกาลัดแล้วว่า
ก็
เกาลัดที่เราเห็นเขาคั่วๆกันตามแบบเยาวราชอ่ะ
ครับ มีข้อสงสัยไหมว่าทำไมเกาลัดบางเจ้านี่ถึงหวานหวาน
น่าจะราดน้ำเชื่อมใช่ไหม
ตอนคั่วเนี่ยเขาฉีดน้ำแดงลงไปไว้ทุกคน
มันแล้วแต่เคล็ดลับเป็นเคล็ดลับของแต่ละร้านนะคะ
เป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคนะครับ แกะแบบ ASMR
ไหนดูข้างในซิ
ข้างในก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหแต่ว่าเอาทีละเรื่องเอากลิ่นกัน
ขอกูดูหน่อยกูยังไม่เห็นข้างใน
เอากลิ่นกัน ดมกลิ่นแล้วดูก่อนนะ
ทำไมกลิ่นคาราเมลอ่ะ
กลิ่นมันแบบเหมือนคาราเมลนะ
เอ้ยไหนอ่านชื่อรสใหม่ดิ
เสียฉงเจียนจ้า
โอ้ภาษาจีน
ฉางหวังช้างหวังซ่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้มั่ว คือกลิ่นมันแบบไปทางขนมหวานมากอะแต่อย่างหนึ่งที่ประทับใจคือมันฝรั่งเหมือนปกมากเลยทุกคนดูดิมันมีแบบว่าสีชมพูชมพูแบบเหมือนกันเลยอะ
มีเกล็ดเกล็ดสีชมพู
มีเกล็ดสีชมพูเหมือนกันเลยนี่
ประเด็นคือปกติบ้านเราเกาลัดมันจะเป็นกลิ่นถั่วถั่วคั่วแต่ทำไมอันนี้เกาลัดเขาเหมือนแบบกลิ่นน้ำตาลกลิ่นคาราเมลวะ
ก็บอกแล้วไงเขาฉีดน้ำตาลเข้าไปตอนคั่ว
ดูดิอุ้ยหอม
หอมมากหอมมากเอายังเอายัง
เอายัง อยากมาก
อ่ะ
1 2
อร่อยอันนี้อร่อย
มันเป็นถั่วแต่มันมีกลิ่นอะไรแบบเปรี้ยวๆเมื่อกี้
มันเป็นเกาลัดที่เหมือนแบบครีมมี่มากๆอ่ะ
มันเป็นการปรุงรสในเกาลัดนิดนึงอ่ะ
ใช่
มันไม่ใช่เกาลัดเพียวๆอ่ะมันเหมือน
อยาก จะอ่านให้ทุกคนฟังมากเลยครับแต่อ่านไม่ออกจริง
ตอนสั่งมาเขาเขียนแค่ว่าเป็นรสเกาลัด
ๆคือไอตัวที่เป็นเกล็ดสีชมพูอ่ะมันมีรสชาติด้วยนะ
ใช่มันมีรสเปรี้ยวๆ
หอมๆเปรี้ยวๆซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับถ้าใครมีความรู้แล้วก็เคยกินเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่ามันคืออะไร
มันเหมือนเกาลัดคั่วเค็มๆใช่ไหมแล้วก็ไปคลุกผงที่มันแบบหวานๆนมๆหน่อยแล้วก็มีแบบนิดๆหน่อยๆที่เป็นเปรี้ยวๆชิ้นเปรี้ยวๆมาตัดเลี่ยนอ่ะ
อ่ะรสต่อไปนะครับก็เป็นไปในเชิงสายเขียวนะครับเพราะว่าเป็นรสผักรสนี้เลยครับทุกคนมันคือเลรสแตงกวา
แตงกวา มาถึงจุดที่เป็นแตงกวาแล้วเหรอ
แตงกวา นี่ cucumber flavor นะครับ
เราไม่มั่นใจว่ามันจะอร่อยไหมนะ
อันนี้เนี่ยกังขามากเพราะว่ามันคือรสผักอ่ะ
แตงกวาน่าจะเหม็นเขียวอ่ะ
มันจะเข้ากับมันฝรั่งแผ่นได้ไงวะอ่ะ แกะ นี่ข้างในโอ้ยก็สีออกเหลืองๆเขียวๆนิดนึงนะครับ
ไหน
โอ้แต่
ใครหั่นแตงกวาวะ
เหมือนแบบ <laughs> เหมือนแม่กำลังทำกับข้าวแล้วหั่นแตงกวาอยู่
กำลังหั่นแตงกวาอยู่อ่ะกินเหมือนสับแตงกวามาเลย
ยากอีกแล้วนะครับในการหาชิ้นที่สมประกอบนะครับไม่มีเลยอุ๊ยได้แล้วนี่ก็เป็นชิ้นกลมๆเล็กๆอย่างนี้นะครับ
อ่ะกลมสุดและอันแค่นี้
อ่ะกลมสุดแล้วอ่ะชนกันนะครับชน
จึง เหมือนกินแตงกวาข้าวมันไก่ <laughs> เหมือนซื้อเลมาแล้วเอาแตงกวาวางไว้ข้างบนอ่ะแล้วก็กินอ่ะ
พูดตรงๆเลยนะอันนี้นะคือก็ไม่แย่นะแต่ก็ไม่ดีไง <laughs> คือมันแบบอุ๊ยมีเย็นๆนิดนึงว่า
อ๋อก็แตงกวามันเย็นๆเวลาเราเคี้ยวไง
อารมณ์เหมือนมีเมนทอลน่ะหางๆมีความเย็นทุกคนอุ๊ยเหมาะกับประเทศไทยมากเพราะว่ามันพอความเย็นกินมันฝรั่งเย็น
เออตลกว่ะทำไมมันมีวะ
ๆเฮ้ยแต่เหมือนแตงกวามากประทับใจในความเหมือน
เออว่างงทำยังไงอ่ะ
น่าทึ่งมากประหลาดใจ
ตอนแรกอ่ะว่าจะบอกว่าเหมือนโนริสาหร่ายที่มีกลิ่นแตงกวาเหมือนเลโนริสาหร่ายบ้านเราอ่ะ
เรื่องรสชาติความเค็มประมาณนั้นนะ
เออประมาณนั้นแต่ว่าพอเจอเอฟเฟกต์ที่แบบเคี้ยวไปปุ๊บเย็นในปากก็ตกใจอ่ะ
Amazing
เออ Amazing เฮ้ยประหลาดใจว่ะ feel เหมือนเรากินแบบ
นี่ขนาดไม่ค่อยชอบนะเนี่ยก็อันนี้ประหลาดใจนะ
ประหลาดใจ
โอเคไปที่อันต่อไปมา
พูดเลยว่าต่อไปเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติทั้งหมดแหละผักผลไม้ต้นละหมากรากไม้
ต้นละหมากรากไม้มันแปลว่าอะไรมันมีแต่ผลละหมากรากไม้
อ๋อเหรอผลไม้รากไม้
ใช่
คือรสต่อไปเนี่ยเช้งถึงกับต้อง research ว่ามันคืออีหยังวะ
นั่นนี่
มันเป็นรสผลไม้ที่ไม่มีในไทยชื่อว่าเอี่ยบ๊วยมันเป็นคล้ายๆเหมือนบ๊วยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งของคนจีนนะคะ
เหมือนเดิมนะครับซองนี้ไม่มีภาษาอังกฤษอยู่เลยแม้แต่คำเดียวนะครับ
ใช่
ก็ตามนั้นแหละเช้งบอกว่า
เฮ้ยมีคำว่าเล
เอี่ยบ๊วยนะครับเอี่ยบ๊วยอ่ะแกะกันดีกว่าอุ๊ยแกะง่าย บ๊วยมากกิน
โอ้โหกลิ่นบ๊วยมากอุ้ยหอมมากเหรอ
บ๊วยแรงมากอุ้ยแต่อันนี้ประทับใจเพราะว่ามีแผ่นหนึ่งที่แบบสมประกอบมากแล้วใหญ่มากนี่
นี่ แล้วประเด็นน่ะมีชิ้นสีแดงๆอีกแล้ว
มันมีเกล็ดๆสีแดงๆแล้วทุกคน
เห็นปะ
นี่เห็นไหมเหมือนไอ้นี่เลยอะไรวะ
ไอ้เกาลัด
เกาลัด
เขาเป็นซีรีส์เดียวกัน
อ๋อซีรีส์แบบธรรมชาติ
ใช่เขาเป็นเลซีรีส์เดียวกันคือฉันเหมามายกซีรีส์เลยนะคะ
ลองชิมกันดูนะครับ
กลิ่นคือแบบหอมหวานมาก
กลิ่นหอมจริงหอมบ๊วยมาก
ชิมแล้วนะ
1 2 3
เปรี้ยวหวานอร่อยมาก
เดี๋ยวนะ
มันเหมือนสตรอเบอรี่เลยวะ
เหมือนกินบ๊วยลิ้นจี่สตรอเบอรี่ในการกัดครั้งเดียวอ่ะ
อุ้ยใครชอบกินผลไม้แนวเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆอ่ะอีนี่ตอบโจทย์เอียบ๊วยเอียบ๊วยอะไรวะเอียเอียเอีย
เอียบ๊วยเอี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 ย
เอียบ๊วย
เอาเป็นว่าอันนั้นอ่ะอร่อยมาก
เฮ้ยตอนนี้ไม่ได้สนใจเลยแล้วอยากลองกินในผลไม้ที่ชื่อเอี่ยบ๊วยนี่มากเลยอ่ะ
หน้าตามันเหมือนลิ้นจี่เลยนะ
อ่ะรสชาติมันเหมือนกึ่ง sour cream นิดนึงเพราะมันเปรี้ยว
แต่มันไม่มีความเค็มเลยนะ
ไม่เค็มไม่เค็ม
ถ้าจะให้เปรียบเทียบแบบเห็นภาพไม่ง่ายนะมันเหมือนเลรสสตรอเบอรี่ผสมลิ้นจี่
ถือว่าประทับใจเหมือนกันประทับใจ
ใครที่ไม่อยากกินรสของคาวอ่ะอยากตัดหวานอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ใครเบื่อเลของคาวแล้วก็เนี่ยรสเนี้ยแนะนำเลยโดน
สุดยอด
อ่ะมาที่2อันสุดท้ายแล้วทุกคน
เมื่อกี้เราบอกว่าผลหมากรากไม้ถูกไหมอันนี้รสดอกไม้
ทะเดนเลรสซาสึเกะทุกคน
รสซากุระ
ซากุระซากุระพูดผิด
รสดอกซากุระซากุระรสชาติเป็นไงก่อน
ต้องลองกินดอกไม้ดูนะครับ
ได้เลยอันนี้อุ้ยหอม
หอมมากเลยอ่ะหอมจะไม่คิดว่ามันเป็นมันฝรั่งเลยอ่ะ
แต่ซีรีส์นี้หน้าตาเขาคล้ายๆกันหมดเลยนะ
ซีรีส์นี้มันฝรั่งมันจะมีเกล็ดสีแดงๆอยู่ด้วยนะครับทุกอันเลยนี่ฉันสมประกอบแกพิการไปเลยเห็นไหมมีเกล็ดอีกแล้วนะซีรีส์นี้
อันนี้พี่การค่ะ ใช่จะมีเกล็ดสีชมพู
นะลองชิม
มันเปรี้ยวๆ
เดี๋ยวนะมันเหมือนมีกลิ่นสาเกอ่ะ
ห่างๆมีขม
ห่างๆมันมีกลิ่นแล้วก็มีความขมนิดนึงอ่ะ
feel คล้ายๆกับไอ้บ๊วยเมื่อกี้
เฮ้ยเราไม่รู้ว่ามันคือรสอะไรนะเพราะว่าตรงนี้มันก็มีรูปดอกซากุระกับถ้วยอะไรบางอย่างใช่ไหมมันอาจจะเป็นแบบถ้วยสาเกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจแต่ว่ากินเข้าไปอะมันเหมือนมีกลิ่นอะนิดนึงอะแล้วมีความขมด้วย
คือตอนสั่งอ่ะเขาเขียนไว้ว่ารสซากุระแต่ไม่มั่นใจว่ามันอาจจะมีสาเกด้วยหรือเปล่าแต่เฮ้ยมันแปลกเนาะมันมีความซ่าๆปลายลิ้นด้วยอะแต่
ใช่คือกินซากุระมันก็หอมดีนะทุกคนแต่อันเนี้ยมันรสชาติค่อนข้างแปลกก็เลยอธิบายลำบากนิดนึง
เป็นมิติที่ประหลาดมากไม่แพ้ไอ้แตงกวาที่มันเย็นตามหลังเลยอันนี้มีความแบบ sparkling ลิ้นนิดนึงอ่ะซ่าๆลิ้นอ่ะ
ใช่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 
อันสุดท้ายฉันเชื่อว่าเปิดที่สุดเพราะว่าตอนสั่งมายังขยี้ตาสองรอบ
แถมหน้าตาไม่เหมือนเพื่อนอยู่คนเดียวนะครับอันนี้
คนอื่นเขาเป็นซอง
ใช่
อีนี่มาเป็นกระบอก
มาเป็นหลอดนะครับ
นั่นก็คือ
เฮ้ยมันไม่เท่มันต้องเข้ามาอย่างงี้นั่นก็คือ นี่เรรสกุหลาบ
กุหลาบจริงๆแก rose ที่เป็นดอกไม้
Yeah
ที่แบบว่า Beauty and the Beast อยู่ใน
Everything I need is on the ground
นั่นโรเซ่
ครับ rose นะครับ rose เราจะมาลองแกะ อ๋อข้างในมีแบบนี้นี่อ๋อมันแบบดึงออกมาได้อย่างงี้ทุกคน
อ๋อเป็นเหมือนเลสแตก
ใช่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 ดูนะครับ
โว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีความแตก
โอ้ น้องผ่านการขนส่งที่สมบุกสมบันนะคะ
อ่ะทุกคนเหมือนกลีบกุหลาบไหม
นี่คือเลรสกุหลาบ
ใช่
เขามีลวดลายแบบว่า
เหมือนดอกกุหลาบจริงๆนะครับ
มีกลิ่นกุหลาบด้วย กูกินดอกไม้พอเคี้ยวแล้วกลิ่นดอกไม้มันเต็มปากเลยอ่ะ
พอยิ่งเคี้ยวยิ่งกลิ่นดอกไม้มันยิ่งเหมือนแบบระเบิดขึ้นมานะครับกุหลาบมากอ่ะ
เรื่องรสชาติอ่ะไม่ได้มีรสอะไรที่ประหลาดเหมือนซากุระนะแต่ว่ากลิ่นอ่ะพอเคี้ยวปุ๊บอ่ะกลิ่นดอกไม้มันระเบิดบุ้มเลย
ใช่เหมือนแบบอยู่ในดงดอกไม้เลยนะครับแต่ว่ากินมันฝรั่งแผ่นดีเหมือนกันอันนี้ก็แปลกใหม่ใช้ได้อยู่นะครับโอเคหลังจากประชุมกันสักพักหนึ่งก็ค้นพบว่าความเห็นเราไม่ตรงกันนะครับก็เลย
นึกยากมาก
เลือกกันคนละอันนะครับอันที่เราชอบที่สุดก่อนแล้วกันอันนี้เลยทาดา
รักชอบเกาลัด
เฮ้ยทุกคนอร่อยมากจริงๆต้องลองอันนี้คือแบบมันเป็นมันฝรั่งแผ่นที่แบบให้ feel ของหวานนะ
แล้วมัน unexpected คือผิดคาด
นอกเหนือความคาดหมายมากๆ
ใช่เพราะว่าซองมันเป็นเกาลัดไงแล้วก็จินตนาการว่าเกาลัดแต่ปรากฏพอเข้าปากไป เกาลัดอย่างเงี้ย
เป็นเกาลัดที่ creamy มาก
จริงๆอันนี้ก็เป็นเบอร์2เบอร์3ในใจฉันเหมือนกันนะแต่เบอร์แรกๆเบอร์แรกที่ฉันขอเลือกเลยอ่ะคือน้องเอี่ยบ๊วยเอี่ยบ๊วยเอี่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 ยบ๊วย
เอียบ๊วยนะครับ
เฮ้ยมันอร่อย คือแบบมันเป็นรสชาติของผลไม้ที่เราไม่เคยกินมาก่อนอะ
ใช่ ในบรรดาเลทุกรสที่เรารีวิววันนี้ อันนี้ประหลาดใจสุดเลย
เออ มันเป็นผลไม้ที่เราไม่เคยกิน มันจะลิ้นจี่ก็ไม่เชิง สตรอเบอรี่ก็ไม่ใช่ บ๊วยก็ไม่ใช่อีกอะ
เซอร์ไพรส์มากๆครับอันนี้
เออ
นั่นแหละทุกคน ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วแบบสงสัยในรสไหนเนี่ยแล้วก็อยากจะลองหามาชิมเนี่ยก็สั่งได้หาสั่งได้ออนไลน์ไม่ยากใช่ไหม
ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
เราจะสรรหาขนมแปลกๆมารีวิวให้ทุกคนดูอีก พูดเลยว่าคลิปต่อๆไปมีของ rare แบบหายากอุตส่าห์ไปขุดมาจากเน็ตมาให้ รอดูเลยนะคะ
รอชมนะครับ
นี่คือจากอารยธรรมของเลดอกกุหลาบเมื่อกี้นะคะ คือพอดึงแล้วก็เฉาะร่วงหล่นมากคนไม่จบเฮ้ยแต่จริงๆไอหอยนี่ก็อร่อยนะร็อคนะ ไอหอยนี่ก็อร่อยนะหอย
หอยเรียกให้ครบเรียกให้ครบ
หอยนางรมกระเทียม
เออ
หอยกระเทียมกระเทียมหอย
แต่ว่าเราเจอเยอะแล้วไงรสอย่างเงี้ย ที่บ้านเรามีเยอะพวกรสแบบของคาวอ่ะ